สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวถ่ายเอกสารสีใบเดียวเห็นราคาแทบช็อกแพงเกินไปไหมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เรียกเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากหลังจากผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้มีการโพสต์เล่าเหตุการณ์จากที่ตนได้ไปถ่ายเอกสารสีแต่ปรากฏว่าราคาแพงถึง400 บาทโดยระบุข้อความว่าเราเพิ่งรู้ว่าถ่ายเอกสารสีขนาด1กระดาษ A4 1ใบราคาขนาดนี้400 บาท1ใบครั้งแรกในชีวิตที่ถ่ายเอกสารสีแพงที่สุดใครสนใจถ่ายเอกสารมาร้านนี้ได้นะคะแพงสะใจดีเหลือเกินพิกัดร้านตลาดระเบาะไผ่ปล.เราถ่ายเอกสารสีดำปกติ3ใบ และเอกสารสี1ใบราคารวมทั้งหมด500 บาทตามใบสลิปที่โอนมาถ้าราคาเอกสารสีใบเดียวราคา400 บาททุกคนคิดว่ามันเป็นราคาที่สมควรหรือเปล่าสำหรับเราคือช็อกมากค่ะทั้งนี้หลังผู้โพสต์ได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าหลายคนถามว่าทำไมยอมโอนจ่ายอธิบายค่ะน้องสาวเรารีบเอาเอกสารไปส่งที่อบต.เพราะอบต.กำลังจะปิดถ้าเราไม่โอนแล้วรีบไปเราก็ไปไม่ทันอบต.ปิดเราต้องตัดสินใจรีบโอนไปก่อนเพราะถ้ามามัวแต่ถามโน่นถามนี่เรื่องไม่น่าจะจบง่ายๆเลยไปก่อนแล้วคิดในใจว่าไม่เข้าอีกแล้วร้านนี้แล้วที่โพสต์วันนี้ก็เพราะความโมโหและคิดว่าเอาเปรียบกันมากเกินไปสุดท้ายไม่ต้องการเอาเรื่องหรือเอาเงินคืนอะไรแค่อยากให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่อย่าทำแบบนี้กับใครอีกอย่าโทษว่าไม่รู้อะไรเพราะเราไม่ใช่คนแรกที่โดนแบบนี้ที่ร้านของคุณขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ